ครับผม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดเดินทางมาวัดปู่45กลับมาเจอพ่อหมอธรรมพอดีนะพี่น้องเนาะซึ่งตามหาอยู่ไสเนาะเพิ่นพอทำอยู่ไสเนาะบัดนี้ เออ เห็นแวบๆอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้าบัดนี้ มาตามพ่อหมอธรรมเพิ่นจะได้ไปนั่งกันโอ้อยู่นี่ตัวนี้โอ้สวัสดีครับผมย่างหาอ้อมจนวิ่นพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ ครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอืม
ครับผม ซึ่งงวดที่แล้วหันพ่อหมอธรรมกับ หลุดไปแต้มหนึ่งสองแต้มกว่า
อืม
หลุดไปแต้มหนึ่งสองแต้มเนาะ
อืม
บัดนี้พอทำได้ไปนั่ง เอามาหรือยังครับผมงวดประจำวันที่17นี่
ยัง ยังยัง
ยังบ่ครับผม
ยัง
เอ๊ะจังไดสิได้เนาะมื้อใดเนาะ
เออให้ติดตามแล้วล่ะ
ครับผมโอ้ติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะติดตามไว้
เออ เออให้ติดตาม
ครับผม
เพราะว่าถ้าหมอธรรมจะพาไปนั่งบัดนี้ไปนั่ง
ครับผม
ถ้ำอยู่ภูเหล็กนี่ล่ะ
โอ้ทำผู้เล็ก
เออภาคอีสานมันเป็นเทือกเขาภูพาน มองเคยเดินธุดงค์มองเคยเที่ยวมองเคยไปปฏิบัติธรรม
ครับผม
มองมันเคยแม่นๆละวันต่อไป
โอ้หมองมันแม่นหมองเป๊ะๆได้เนาะ
เออ มอง แม่นๆล่ะจะไปมองนั่น
ทางเจ็ด ครับผม
ขอให้ท่านผู้ชมติดตาม ต้องติดตามเด้อ
เอ๊ะจิพ่อมาทำนี่จะขึ้นไปเมื่อใดครับผม
จะไปวันพฤหัส
วันพฤหัส
อ่า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมฟังให้ชัดเจนนะพี่น้องเนอะฟังให้ชัดๆวันพฤหัสวันพฤหัสมันตรงวันที่เท่าไหร่นะ
อ่า
วันที่10ป่ะเหรอ เอาตรงวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่คือวันพฤหัสที่จะถึงนะพี่น้องเนาะ
อ่าอ่า อ่า อ่าสิเป็น
ว่าจะขึ้นไปเดี๋ยวอาจจะติดตามพ่อมาทำขึ้นไปไปไล่สดให้เห็นได้พี่น้องว่า
อ่า
เพิ่นใดตัวใดตัวใดเด็ดตัวใดบ่เด็ด
อ่า
เพิ่นจะฟันธงมื้อนั้นนะพี่น้องเนาะ
อ่าว่า
ค่อยติดตามกันไปมื้อนี้ก็ได้โอกาสดีที่มาพ่อมาทำอยู่ตรงนี้
ครับ <laughs>
ก็ได้ทราบข่าวว่า อาจจะได้ มื้อวันพฤหัสนี้ก็จะเดินทางไป
เออจะได้เตรียมตัว
นะครับเนาะ ครับเตรียมตัว
เตรียมตัวให้พร้อม
ครับผมจะได้คือ
เออ
เก็บแอดบ่มาเนาะนี่แอดเก็บบ่รู้ข่าวเนาะนี่เนาะ
เออเออก็
โอ
เออติ้ดตามเด้อท่านผู้ชมหลายๆเออ
ครับผม ครับ
เออ คลิปเด็ดๆอย่าพลาด
จะ เตรียมขึ้นไปนี่ เตรียมการนี่อย่างนะครับผมนี่
ก็สิได้เอาเตรียมดอกไม้
ครับผมดอกไม้เก็บสีบ่
ดอก ดอกไม้ธูปเทียนบ่
โอ้
ดอกไม้ธรรมดาดอกไม้ขาวของหมอธรรม
ครับผม โอ้ดอกไม้ขาวอย่างเดียว
ดอกไม้ขาวแล้วก็เทียนขาว
ครับผม
มีเท่านั้น
ครับผม
เออ
ดอกไม้ขาวเทียนขาวอย่างเดียว
เท่านั้นล่ะ
มีแต่หน้าขาวๆโอ้พี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้อง
มีแต่แนวขาวๆอืม
จะตื่นเต้นขนาดไหนแอดก็อยากเห็นคือกันนะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า เออ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม
ทำที่ว่านี่ก็เคยอยู่หันมาเป็นเดือนสองเดือน
โอ้เคยไปอยู่หันเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
เออเคยไปอยู่หันเป็นเดือนสองเดือน
บัดนี้เวลาพอมาทำนี่ไปนั่งอยู่หันก็เลขก็เข้าตลอดบ่
สมัยนั้นเป็นพระ
ครับผมโอ้ตอนนั้นเป็นพระอยู่
เป็นพระตอนอยู่ถ้ำ
ครับผม
อ่า
โอ้บัดนี้ บ่เป็นโยมสิแล้วบัดนี้ขึ้นไปเพิ่นก็จะให้คือเก่าเลยเนาะ
สิให้คือเก่า
เพราะว่าเคยเป็นศิษย์อยู่หัน
เออเคยอยู่หัน
ครับผมเอาล่ะพี่น้องฟังให้ชัดเจนนี่พี่น้องบัดนี้
เออ อืม
ตื่นเต้น ก็ น่าจะเป็นมื้อนี้เนาะน่าจะเป็นมื้อนี้ซิเลยขึ้นไป
เออ เออ
เร็วๆรถนี่นะ
นั่นล่ะ แต่อยู่หั่นมันก็เคยมีเหตุการณ์หลายๆ อย่างเด้
ครับผม
อยู่หั่น อยู่หั่นมาโดนๆ ว่าสิบ่มีเหตุการณ์อันนั้นอันนี้ แต่ว่าก็ส่วนมากเขาก็สิมาเพิง
ครับผม
มาเพิงพระอันละ เขาเป็นสัตว์เนาะ
ครับผม
เขาก็สิมาเพิงพระ เพราะว่าหาลางเทื่อเฮาก็เป็นพระ เฮาก็ระวังคือกัน
ครับผม
ระวังพวกสัตว์สาวาสิ่งนี่เขา อาย้านเขาบ่รู้จักความ
ครับผม
ที่จริงเขาก็รู้เด้
โอ้
เขาเห็นสีเหลืองเขาก็รู้
ครับผม
ระหว่างเฮาปฏิบัติธรรมเขาก็รู้ เขาก็ลางเทื่อบิณฑบาตมาได้เนาะ
ครับ
เฮาเอากล้วยมาห้อยไว้ เขาก็อยากกิน เทิงกล้าเทิงบ่กล้าล่ะ พวกลิงมันลงมาหา
ครับผม โอ้
ลิงมันหลายเด้
โอ้ มีลิงพร้อมบ่
มีลิงพร้อมอยู่หั่น
ห่วย
มีฮอดหมาจอก
โอ้
ลิงมันมา มันก็มานั่งหมอกคอกแมกแคกอยู่หั่นเด้
ครับผม
บาดนี้ก็ย้านนั่น เขามา เขาก็อยากกินนั่นล่ะ แต่อยากให้เขาอยู่
ครับผม
สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันจั่งสิได้กินนำเฮา มันก็บ่ฟ้าวกล้าเอาเด้อยู่หั่น
ครับผม
ตอนไปอยู่ใหม่ๆ เฮาก็ต้องไปห้อยไว้หม่องมันเคยนั่ง
โอ้
ไปห้อย ไปห้อยไว้ ห้อยไว้ใกล้ๆ ก็มันก็ลงมาปิดเอาไปปันกันเด้
ครับผม
เออ มันก็ฮู้จักความอยู่
โอ้ จักความอยู่เนาะ
เออ มันได้
บ่ดื้อ บ่ดื้อ
มันก็เอาไปปันกัน
ครับผม
เออ มื้อใหม่มันก็มานั่งหมอกคอกกันล่ะ
ครับผม
มื้อใดบ่ได้กล้วย เฮาก็ปั้นเป็นข้าวไปโปงไว้ให้มันกิน ปั้นเป็นข้าว เขาฉันบ่เบิด เฮาก็ไปโปงไว้ให้มันกิน มันก็กินคือคนนี่ล่ะ มันก็
ครับผม ปันกัน โอ้ เป็นอยู่ กินคือคนนี่
แต่เอาไปเอามา มีฮอดหมาจอกลงมาบาดโตใหญ่
โอ้ มีฮอดหมากระจอกพร้อม
เออ มีหมาจอกตัว
เป็น บักใหญ่ เป็นฝูงเลยมาหลายตัว
มันมาเป็นฝูงเลย โอ้ ได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่
ครับผม
จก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  โอ้ มันขึ้นละหลายตัวแท้ว่ามันสิมาฮอดพี้บ่น้อว่าซั่น อาตมาก็เลยบ้า หมาจอกเขาว่ามันหมาหลายเนี่ยมันสิกัดคน
ครับผม
อาตมาก็เลยขึ้นไปนอนอยู่เทิงต้นไม้อะ ใส่แขนอู
โอ้
ย่านหมามันเต้นถึง
แขนเปพุ้นน่ะ
เออ แขนเป ย่านหมามันเต้นกัดถึง
ครับผม
ก็เลยนอนอยู่ บาดนี้มันก็มาอีหลี
โอ้ มาอีหลี
เออ ได้ประมาณสัก 2 ทุ่มมันมา
ครับผม
แล่นหนุ่มบ่มลงมา มันก็ อาตมาแยงไฟฉายใส่ มันก็ยิงเขี้ยวใส่ โอ้ มันบ่ย้านคนเด้
ครับผม บ่ย้านเด้
แต่ว่าลิงมันก็เคยมากินหมากไม้ มันก็บ่หนี มันก็นั่งอยู่แถวนั้น มันบ่นั่นล่ะ
เป็นพวกงู พวกอันนี้หลายอันบ่
มีคือกัน
โอ้
แต่ว่ามันก็ เขาก็ไปเพราะเขาดอกแต่ว่าเขาก็แผ่เมตตาให้เขา
ครับผม ครับผม
เออ
โอ้ ถ้าแอดไปนำนี่ ไปถ่ายทำนี่ สิเฮ็ดโตจั่งใดนี่ ค่อยสิบ่
บ่ต้องย้าน
ครับผม โอ้ บ่ต้องย้าน
บ่ต้องย้าน คันไปกับหมอธรรมบ่ต้องย้าน
ครับผม โอ้ บาดนี้ฟังเอาคักๆ
บ่ต้องย้าน
พี่น้อง เลย โอ้ อยากไปมื้อนี้เนาะ อยากไปมื้อนี้คือสิตื่นเต้นดีพี่น้อง เอาจั่งซั่นก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ ตามที่หมอธรรมเพิ่นว่าวันพฤหัสนะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสที่จะถึงนี่ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ก็อีกบ่กี่มื้อ ประมาณ 3-4 มื้อนะพี่น้องเนาะ ค่อยขึ้นกันไป ว่าไปติดตามว่าพ่อหมอธรรมจะให้แนวทางตัวใดกันพี่น้อง จะให้แนวทางตัวใดกัน อาจจะเป็นบนหรือล่าง ทั้งสอง ทั้งบนทั้งล่าง ก็บ่แน่นอนพี่น้องเนาะ ก็ค่อยลุ้นกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมที่บ่ได้มานำกันก็กดดิ่ง กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์กัน กดติดตามกันไว้ ก็ค่อยลุ้นกันเพิ่นนั้นนะพี่น้องเนาะ ครับผม
มื้อไปนั่งต้องติดตามเด้อ
ครับผม ติดตามให้แอด 98 พารวยและบ้านสวนพารวยให้มีกำลังใจในการทำงานพี่น้องเนาะ ครับ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆ ที่ให้คำแนะนำที่ว่าสิไปมื้อนั้นนะพี่น้องเนาะ หรือจะไปมื้อนี้ซะเหรอ
<laughs> ไปวันพฤหัส
หรือจะไปมื้อนี้ โอ้ย ใจฮ้อนเรียกกันเลย
ไปวันพฤหัส
ครับ วันพฤหัส อ๋อ เป็นวันพฤหัสกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
ที่สิฮอดนี่ล่ะ
ครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณคุณ อันนี้ตอนนี้ยังบ่ได้ฝันบ่ได้หยังเลยบ่บัดนี้ ยังบ่ได้ฝันเลย
มันก็ฝันคู่มื้ออยู่ล่ะ แต่ว่าเฮาสิถือไปเป็นเลขบ่ได้ มันบ่ทันได้ตั้งตั้งค่าย
ครับ โอ้
ถือไปเป็นเลขก็บ่ได้
คือจะเอามาบอกก็บ่ได้ ย้านมันบ่แม่น ครับผม เอาเป็นมื้อวันที่ มื้อวันพฤหัส จะแม่นกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหมอธรรมหลายๆ ที่ให้คำแนะนำกันพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อ วันพฤหัสที่จะถึงนี้ไปลุ้นกันว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน
ครับ ครับ
นะครับพี่น้อง ไปบุกถึงที่เลยพี่น้องบุกถึงที่เลย
ครับ
ที่เพิ่นเคยไปขอโชคขอลาภกัน เคยถือว่าไปเอามาหันได้ถูกคู่งวดบ่ครับผม
เรียงกันสี่งวดอยู่หั่น
โอ้ เรียงกันสี่งวดก็มี ปาดโธ่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย อยากลุ้นนี่พี่น้องบัดนี้ น้ำหอดน้อยน้องเนาะ คือการรอคอยคือการทรมาน
<laughs> บ่ต้องทรมานดอก ว่าไปอยู่แล้ว
แต่ว่าผมนี่คันพูดปุ๊บอยากไปปั๊บเลยเด้ อยากไปมื้อนี้รถนะ
พฤหัสสิได้เตรียมตัวให้พร้อมนะ
ครับผม ครับ บ่ให้แอดเตรียมตัวหยังก็ให้ทางพ่อหมอธรรมสิเตรียมตัวแม่นบ่ครับผม
หมอธรรมสิเตรียมตัวให้
ครับผม ก็มีธูปเทียนขาว ดอกไม้ขาว ขาวอย่างเดียว
ขาวอย่างเดียว
เอ๊ะ อยากเห็นเนี่ยพ่อหมอธรรมมื้อนั้น สิใส่ชุดสีใดน้อเนาะ
ใส่ชุดขาวแล้ว
โอ้ ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาว
โอ้ ขาวบริสุทธิ์ คือขาวอย่างเดียวเนาะ
ขาวอย่างเดียว
ครับผม เอาละพี่น้อง ขอขอบคุณคุณหลายๆ พี่น้องเด้อ ครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อหมอธรรมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
นะครับผม ขอให้ฮอดมื้อนั้นลุ้นๆ กันนะพี่น้องนะ ครับ เอาครับ ขอบคุณขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่ก็คือได้ยินจากปากพ่อหมอธรรมกันแล้วนะพี่น้องเนาะ จังใดจังใดนั่นก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดจะเดินทางไปวันพฤหัสพร้อมกัน ไปในถ้ำนะพี่น้อง ในถ้ำกัน ครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้แอดเดินทางมา เกือบแอดบ่มานะพี่น้อง ว่ามาหาพ่อหมอธรรม เพิ่นก็นัดไปว่าวันพฤหัสก็จะเอาไปเอาแนวทางที่บนถ้ำเทิงภูกันพี่น้องเนาะ ว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน พี่น้องค่อยติดตามแอด 98 พารวย และก็บ้านสวนพารวยไปพี่น้องเด้อ ว่าแต่พ่อหมอเพิ่นจะพาไปนั่งเอา เลขนั่งเอานี่แม่นที่สุดเลยพี่น้องเนาะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เลขนั่งเอานี่อยู่เทิงเขาเทิงภูนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆ อย่างศักดิ์สิทธิ์มากๆ เลยพี่น้อง เพิ่นเคยไปนั่งเอาอยู่หั่นถืกสี่งวดซ้อนๆ กันพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นก็ถิ่มระยะหนึ่ง บัดนี้เพิ่นสิพาแอด 98 พารวยกับบ้านสวนพารวยนี่ขึ้นไปนั่งเอา คือวันพฤหัสพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ เอาไปเพิ่นเห็นแบบจ๊ะๆ กัน แข่งๆ กันเลยพี่น้อง กลางวันแสกๆ เลย คอยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจังใดกัน เอาละพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีความสุขกันทั่วหน้า ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ กัน ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่ 1 กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมก็ขอให้ภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้า สวัสดีครับผม